วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะคะพี่ๆกับไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะ และเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ กับตัว Toyota Yaris ativ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ รายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆนะคะ จะเป็นยังไงภายในภายนอกจะเป็นยังไงโครงสร้างเป็นยังไงนะคะ ไปดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ และมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากพี่ๆด้วย ใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ผ่อนเบาๆด้วยคันนี้นะคะ ราคาโคตรดีไมล์โคตรน้อย ใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจจะเสียงเปลี่ยนนิดนึงนะคะ พอดีไม่สบายเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อยากมาถ่ายรถเข้าใหม่ให้พี่ๆมาชมกันนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับตัว Toyota Yaris ativ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะคะ ได้ทรงสปอร์ตสวยๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะรถคันนี้ข้อดีของมันคือเลขไมล์โคตรน้อยพี่ๆ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาลงมาจากป้ายแดงเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะ เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมพี่ๆ ช่วยทุกคันดันทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะ วันนี้พาชมกันก่อนเลยนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ สีขาว คือบอกก่อนเลยว่าสีขาวเนี่ยนานๆจะเข้ามาสักทีหนึ่งนะคะ เราเลยพามาชมกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะ เพิ่งเข้ามานะ ยังว่างอยู่ใครสนใจคันนี้รีบจับรีบจองก่อนได้เลยนะคะ ทางเราเนี่ยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ด้วยนะ วิ่งเซ็นให้ได้เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะ ใครไม่สะดวกเดินทางมาแต่อยากได้รถนะคะ มีบริการนะคะ ไฟแนนซ์ไปวิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยก็ว่าได้นะ คันนี้สวยๆเลย นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้สวยงามมากๆนะคะ ใครอยากได้คันนี้ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ คันนี้นะคะเป็นตัว ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบ นะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะสำหรับกลุ่มนะคะ พนักงานประจำนะคะ อายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ มีประกันสังคมนะคะ มีสลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ อ่าแล้วก็ <coughs> แล้วก็กลุ่มข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจนะคะ ไม่ต้องมีเครดิตนะคะ ก็ฟรีดาวน์ได้นะ และได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เริ่มต้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษขึ้นรถโดนใจได้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีขึ้นไป นะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกันนะ ไม่ต้องน้อยใจไปเลยนะคะ แจ้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ออกรถนะคะ อยากได้รถดีๆ คุณภาพดีๆ เกรด เอ นะคะ การันตีโครงสร้างต้องมาที่เพชรยนต์เท่านั้นนะ ใครอยากได้คันนี้ติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะ ปรับสภาพให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะ แต่ก่อนจะปล่อยรถให้พี่ๆนะคะ เดี๋ยวลูกหมูตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะ และเรานะคะมีทีม คิว ซี นะ ตรวจเช็ครถให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดก่อนปล่อยรถให้พี่ๆนะคะ เรื่องยางต่างๆนะคะ แบตนะคะ ของเหลวต่างๆนะคะ ที่พี่ๆจะต้องไปเปลี่ยนเอง ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวลูกหมูจัดการให้ พี่ๆซื้อรถกับลูกหมูไปนะคะ เอาไปใช้ให้สบายใจเลยนะคะ ซื้อรถกับเรานะคะ ข้อดีคือหนึ่ง ได้รถเกรด เอ นะคะ การันตีโครงสร้างนะ เป็นรถจากหน่วยงานนะคะ ปลดระวางมานะคะ เลขไมล์น้อยเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ maintenance เรียบร้อยนะคะ เข้าตามศูนย์เป๊ะๆเลยนะคะ กับคันนี้นะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย ใครอยากได้ดูดีๆเลยนะ คลิปนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับตัวรถแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะ มี Daytime Running Light ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยสวยๆงามๆแบบนี้นะ สันเหลี่ยมตัวรถค่ะพี่เงาเงาคมๆไม่มีรอยบุบเลยนะ คันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ รับประกันว่ารถของเรานะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายไม่มีที่เพชรยนต์แน่นอนนะ ใครสนใจโทรหาลูกหมูได้เลยทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ดู เรามาดูตัวยางกันนะคะ ตัวยางสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กได้เป็นปัดเงาทูโทนแบบนี้สี่รูสวยๆค่ะ เบ้าโช้คค่ะเดิมๆจากโรงงานนะ สวยๆงามๆนะคะ โป่งคุมล้ออ่ะแนบชิดสนิทแบบนี้นะ ไม่มีรอยเบียด แนบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สันเหลี่ยมตัวรถค่ะเงาเงาคมๆสวยๆงามๆกริบๆแบบนี้นะคะ กระจกได้เป็นกระจกสีดำตัดกับตัวรถโคตรสวยนะ เหมือนน้องแพนด้าเลยก็ว่าได้นะคะ ด้ามจับเป็นสีขาวแบบนี้สวยๆเลยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านข้างของคนขับกันนะคะ ตัวนี้นะเป็นปุ่มเปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะ หมุนซ้ายขวาตรงนี้เลยนะคะ ออปชั่นต่างๆมีให้ตามนี้นะคะ ภายในเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถโคตรเท่นะคะ ใช้งานก็ง่ายนะคะ ดูแลรักษาก็ง่าย เพราะมันเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีดำ สวยๆนะ เบาะเดี๋ยวเอาไปสปาให้ทีหนึ่งนะคะ สวยงามมากๆ คันนี้ ให้ดูภายในก่อนนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะคะ หัวน็อตนะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย นี่คือโครงสร้างเดิมที่เราการันตีให้นะคะ ว่าเป็นรถเกรด เอ แน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างเสา บี นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับ สติกเกอร์ต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะ ไม่มีรอยพ่นสีทับเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันว่าเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นรถเกรด เอ แน่นอน ซื้อรถกับเราได้ทั้งความสบายใจและได้รถคุณภาพที่ดี คันนี้ไมล์โคตรน้อย ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น โลนะ อ่ะมา เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาชมภายในกันนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย นะคะ ชึ่งเดียวติดค่ะ สวยๆ งามๆ คันนี้ อ่า เรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด โลนะคะ ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์ไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะคะ รับประกัน เดี๋ยวขออนุญาตเบาเพลงนิดหนึ่ง อ่า นะคะ จอนะคะ ได้เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ มีออปชันให้ต่างๆตามนี้เลยนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ เป็นแบบขั้นบันไดเจ็ด speed แบบนี้นะคะ เป็น ซี วี ที นะคะ คอนโซลต่างๆ สะอาดตาสะอาดใจพร้อมใช้งานแล้วนะคะ สวยงามมากๆค่ะคันนี้ นี่ ไฟทุกดวงค่ะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ต่างๆนานานะคะ เราดูแลให้หมดเลยนะคะ คันนี้ มีกล้องถอยให้ด้วย เป็นไง ครบมาก ออปชั่นคันนี้จัดเต็มพี่ๆกับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะ ใครอยากได้คันนี้รีบทักเลยนะคะ ก่อนที่มันจะไปเป็นของคนอื่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าราคาก็ดี ผ่อนก็เบานะคะ แถมไมล์น้อยเหมือนได้ป้ายแดงเลยพี่ๆ ไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะ คนตามหากันเยอะมากนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบๆเลยนะคะ ใครใจร้อนโทรหาลูกหมูก่อนได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวลูกหมูติดต่อกลับไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เออภาย ภายในห้องโดยสารนะคะ เดี๋ยวพาไปชม นะคะ เราพาไปชมภายในของห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะ กว้างขวางเหมือนกันนะ นั่งได้ สี่ห้า คนเลยนะ สวยๆ คันนี้นะคะ ด้านหลังก็ได้เป็นเบาะหลังเหมือนกัน เออ เบาะหนังนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลย นี่คันนี้เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อด้านหลังกันนะคะ สวยๆ งามๆ นะคะ อาจจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะคะ แจ้งไว้ก่อน ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเอาไปขัดให้นะคะ พี่ๆได้รถไปนะคะ เอา เอาที่สบายใจดีกว่าเนาะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ต้องได้ทั้งความสบายใจและความปลอดภัยและความสวยงามนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวลูกหมูขัดให้ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยเลยนะ คันนี้สวยๆ งามๆนะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ให้แล้วนะ ทรงสปอร์ตด้านหลังสวยงามมากๆนะคะ คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ จุของได้เยอะไหม คันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ อ่ะ มา ดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ดูตัวโครงสร้างกันก่อนนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ ไม่มีรอยบุบเลยนะ คันนี้ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลย นะคะ ด้านในนะคะ ไฟนะคะ ได้เป็นไฟแท้นะคะ จากโรงงานแน่นอนนะคะ อันนี้รับประกันนะคะ ภายในจุของได้เยอะค่ะพี่ คันนี้เป็นตัว ativ นะคะ เป็นตัว Ativ เนี่ยมันจะได้เป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะจัดการให้นะคะ เช็คให้อ่ะ ด้านในเห็นกันไหมเอ่ยนะคะ เป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินแบบนี้นะคะ สวยงามคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจทักหาลูกหมูได้เลยนะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับกลุ่มพนักงานประจำนะ พนักงานประจำอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ มีสลิปมีหนังสือรับรองเงินเดือน รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ไม่ต้องมีเครดิตนะคะ ก็ออกรถได้นะ แถมได้ดอกเบี้ยนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ไปเลยนะคะ ขึ้นรถโดนใจนะคะ มี มีพนักงานนะมาตรวจเช็ครถให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ พี่ๆไว้วางใจได้เลยนะ และสำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีขึ้นไป นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเป็นรถเป็นบ้านนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวหน้าเครื่องกันนะคะ หน้าเครื่องเป็นยังไงสะอาดไหมนะคะ พร้อมใช้งานหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้าง อย่างแรกให้ดูตัวโครงสร้างก่อนเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ ตัวเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะ หัวน็อตนะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะ เป็นแบบนี้สวยๆงามๆค่ะคันนี้ แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้เรียบร้อยนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่ๆเอารถไปใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกหมูเช็คให้อย่างดีเลย นะ คันนี้สวยๆงามๆค่ะ ให้ดูได้เลย นะคะ ตัว ฝา ต่างๆนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบๆแบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนั่นเองนะคะ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี นะคะ สวยงาม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะคะ เอ้ย หกพันเจ็ดร้อย เออ พูดสลับกันเฉย เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิด หกพันเจ็ดร้อย นะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ เบอร์ลูกหมู add ไลน์ได้นะคะ เอาเบอร์ไป add ไลน์ได้เลยนะคะ เผื่ออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม อยากดูตัวรถอื่นๆนะ อยากดูเป็นรูปเพิ่มเติมนะคะ ทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับคันนี้ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น โล คันนี้ลงจากป้ายแดงมาเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ใครชอบคันนี้รีบจับรีบจองเลยนะคะ จองเพื่อล็อกรถไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เซลล์ท่านอื่นจะได้ ไม่เอาคันของเราไปขายนี่แหละนะคะ เพื่อเราแบบว่า อยากได้คันนี้จริง ๆนะคะ แต่ว่าเอ้ยยังไม่จองแต่มีคนอื่นจองไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำถ้าชอบคันนี้จองไว้ก่อนเลยนะคะ เรื่องทำไฟแนนซ์เดี๋ยวคุยกันที่หลังได้นะคะ จองล็อกรถไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอนรับประกันไมล์เพียง ห้าหมื่น พี่ๆใครๆก็แย่งใครๆก็ตามหากันทั้งนั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะ เบอร์ลูกหมู add ไลน์ได้นะคะพี่ๆวันนี้นะคะลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไม่ต้องตกใจเสียงนะคะ เดี๋ยวหายจากเป็นหวัดเสียงจะกลับมาน่ารักเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าลูกหมูจะมารีวิวรถรุ่นไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆนะคะ อัปเดตคลิปใหม่ๆ ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ